จะบอกอย่างนี้ วันนี้นะ ต่อให้คุณมีเงินเท่าไหร่ที่เป็นรายได้ ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่ ถ้าคุณวางแผนถูกในเรื่องการเงินนะ อันนี้เตกล้าการันตีจากการที่เตเริ่มต้นแบบตกงานที่เริ่มแบบเรียนรู้เรื่องการเงินตั้งแต่ตอนเรียนมหาลัย ตอนแบบจบปวชไปครั้งแรกตอนที่ไปสวิตคือตอนจบปวช ก็คืออายุ17ใช่ป่ะเอาอายุ17ปุ๊บไป แล้วพอมาเรียนมหาลัย ก็เรียนรู้เรื่องการเงินตั้งแต่ยังไม่ได้มีรายได้ประจำเป็นของตัวเองอะบอกงี้ก่อนเพราะเตก็ทำงานตอนเรียนมหาลัยแต่เป็นฟรีแลนซ์เตก็เลยค่อนข้างแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะค่อนข้างมองว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราอยากที่จะมีความมั่งคั่งมั่นคงในตอนที่เราอายุยังไม่เยอะมากก็ยังอย่างเช่นแบบ30ไปแล้วอะไรเงี้ยอยากมีความมั่นคงที่แบบเอ้ยอยากไปเที่ยวไหนก็ได้ อยากแบบมีบ้านราคา8หลัก อยากแบบขับซุปเปอร์คาร์ตอนอายุ40ต้นๆด้วยเงินตัวเองนะย้ำนะด้วยเงินตัวเอง ถ้าเกิดเราจะไปในถึงจุดนั้นจริง ๆ สิ่งแรกที่เราจะต้องเรียนรู้ เราก็ต้องไปเรียนรู้จากคนที่เขาทำได้มาแล้ว แล้วแต่บังเอิญว่าแม่ได้แต่งงานกับสามีคนสวิสเตก็เลยพอไปสวิสปุ๊บเราก็ศึกษาเพราะสวิสเขาก็ดังเรื่องธนาคาร เรื่องการเงินเรื่อง private banking เรื่องสารพัดที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องการเงินเตก็เลยรู้สึกว่าอ๋อโอเค อันนี้เป็นจุดที่เราจะเรียนรู้ได้ทั้งจากคนสวิสเป็นๆที่เป็นสามีคุณแม่ จากเพื่อนคุณแม่ เพื่อนคุณพ่อ เพื่อนน้องสาว รวมถึงการอ่านหนังสือที่เป็นภาษาเยอรมัน อ่านข่าวอ่านหนังสือต่างๆทำให้เตเข้าใจเลยว่าอ๋อจริง ๆ คุณมีรายได้เท่าไหร่อ่ะ ไม่สำคัญนะเตบอกให้เลยว่า คนเยอะมากที่ไม่รวยหรือว่าแบบไม่ประสบความสำเร็จเรื่องการเงินนะ คุณอาจจะไม่สนใจเรื่องการลงทุนคุณรวยได้ไหมได้นะ แต่คุณต้องแบบเก็บเงินนานๆนะระยะเวลาในการเก็บเงินมันจะต้องมากกว่าการลงทุนถูกปะแต่มันไม่ได้หมายความว่าคุณรวยไม่ได้นะรวยได้นะประหยัดเก็บเงินรวยได้ แต่คุณต้องอยู่สวิตนะ ถ้าเกิดคุณประหยัดเก็บเงินแล้วคุณอยู่อเมริกาคุณอาจจะรวยไม่ได้เพราะว่าเงินเฟ้อมันสูงมาก รวมถึงในเมืองไทยอย่างเงี้ยถ้าคุณจะประหยัดเก็บเงินไม่ทันค่าใช้จ่ายไม่ทันเงินเฟ้อแต่ถ้าคุณอยู่ในสวิตคุณประหยัดเก็บเงินอย่างเดียวคุณก็รวยได้นะในสวิตทำได้ เพราะในสวิตเงินเฟ้อมันต่ำกว่าศูนย์เสถียรภาพด้านการเงินมันจะไม่ต่ำเลย ถ้าเกิดคุณเรียนรู้เรื่องการเงินอ่ะคุณจะเงินเดือนเท่าไหร่ไม่รู้ แต่ถ้าคุณใช้เคล็ดลับบนนี้ที่เตจะมาบอกรับรอง ผ่านไปวันนี้ 30 มกราคม 2022 ถ้าคุณเอาเคล็ดลับแบบนี้ไปใช้นะ ไปใช้ที่เตให้ฟรีเลยเนี่ย1 ปี เตกล้าการันตีเลยว่า คุณดีขึ้น แน่นอน ดีขึ้นนี่แบบรวยขึ้นเลยอะนะ อันนี้บอกเลยว่ารวยขึ้นเลย แล้วคุณก็จริงนะคุณเอาความรู้เนี้ยไปบริหารจัดการเงินเสร็จปุ๊บ คุณไปเรียนรู้เรื่องการลงทุนอีก 1 ปีนะ วันที่ 30 มกราคมปี 2023 มาเจอกันใหม่ รับรองเลยว่าคุณจะมาขอบคุณตัวเอง ขอบคุณเต ขอบคุณทุกคน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเจอกันแล้วมาฟังเรื่องนี้ อันนี้เตบอกคุณให้เลยนะ ต่อให้คนที่อยู่ในสวิตก็ไม่รู้หรอก เหมือนที่เตแชร์ไปเมื่อบ่ายนี้ไงว่า ที่เขาที่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยสามารถเอาคริปโตจ่ายภาษี ในเมืองซุกได้ คุณรู้ไหมมีคนไทยในสวิตเยอะมากที่ไม่รู้ รวมถึงคนสวิตเป็นๆก็ไม่รู้ เพราะว่าถ้าเขาไม่ได้สนใจเรื่องคริปโตไม่ได้สนใจเรื่องการเงินเรื่องการลงทุน ส่วนใหญ่เขาอาจจะไม่รู้ แต่คนสวิตที่เตเอามาเล่าข้อมูลวันนี้เอามาจากหนังสือพิมพ์ srf.ch.ch เป็นหนังสือพิมพ์กึ่งๆของรัฐนิดนึง ถ้าเกิดคนสวิตส่วนใหญ่ที่ครอบครัวโอเคโอเคนะ ค่อนข้างจะวางแผนการเงินแบบนี้ แต่ถ้าเกิดคุณไปเจอคนสวิตที่เขาไม่ใช่แบบนี้ อันนี้เตก็มันก็ไม่ทุกคนใช่ปะแต่เตมองว่าเตโชคดีไงที่เตอยู่เบิร์น คุณพ่อเป็นสามีคุณแม่เนี่ยคุณลุงมาร์กเนี่ยเป็นคนเบิร์น แล้วเขาก็มีวินัยการเงินแบบเดียวกับที่สถิติแห่งชาติสวิตเอามาให้ดูในข่าว ขอเป็นกำลังใจจริงๆ แต่เป็นคนหนึ่งที่ศึกษาติดตามเรื่องการเงินมา นานมากๆ นานมากๆ แล้วเปรียบเทียบหลายประเทศด้วยนะ <laughs> ไม่ได้เชื่อสวิตอย่างเดียว แต่รู้สึกว่าของสวิตเนี่ยมันทำได้จริง แล้วเราแบบอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เราเห็นจริงๆไง เพราะว่าถ้าเกิดเราจะเอา role model หรือต้นแบบในแบบที่เราทำได้จริงแล้วเรารู้สึกว่ามันเห็นเป็นรูปธรรมอะเราก็ต้องอยู่กับคนที่เขาทำให้เราเห็นจริงๆอะไม่ใช่คือการอ่านหนังสืออย่างเดียวอะเต้ก็เลยเลือกแบบสวิตข่าวนี้ก็คือเขาบอกว่าคนสวิตใช้เงินกันแบบนี้จ้ะอ่ะให้ดูเลยเขาแบ่งเป็นรายละเอียดเยอะมาก อันแรกเขาที่เขาใช้เลยนะคะ เงิน 100% ของคนสวิตที่ได้มานะคะ ส่วนใหญ่คนสวิตรายได้รวมกันในครอบครัวเฉลี่ยของคนสวิตเขาเอาสถิติมาจาก เขาเรียกว่าสำนักงานสถิติแห่งชาติสวิตเซอร์แลนด์ตัวย่อคือตัว BFS นะคะ ก็คือถ้าแปลเป็นง่ายๆก็คือเหมือนอารมณ์ถ้าบ้านเราน่าจะเป็นอะไรอะสภาพัฒน์กระทรวงพาณิชย์อะไรแบบนี้หรือเปล่าใช่ไหมถ้าบ้านเราอะแต่ที่สวิตเขาใช้คำว่า สำนักงานสถิติแห่งชาติสมาพันธรัฐสวิตแต่จริงๆที่สวิตอะเขาชอบทำสถิติอะไรแบบเยอะมากอยู่แล้วเป็นคนที่ชอบเก็บข้อมูลคนสวิตใช้เงินคุณดูนะกราฟอันแรกนี่ปั๊บปั๊บเห็นไหมอันแรกคืออะไร คนสวิตถูกฝังหัวตั้งแต่เด็กอยู่แล้วว่าสิ่งแรกที่คุณต้องทำเลยคือ Steuer คืออะไรภาษีจากรายได้ค่ะที่เมืองไทยจริงๆเวลาเราเห็นข้อมูลนะเนี่ยคนบ้านเราไม่ค่อยพูดเรื่องภาษีใช่ไหมที่สวิตเนี่ยในโรงเรียนก็สอนเรื่องภาษี คุณพ่อคุณแม่ก็จะพูดเรื่องภาษีว่าพอมีรายได้ปุ๊บสิ่งแรกที่คุณต้องคิดถึงคือเรื่องภาษีที่เราเห็น 11% ก็คือคนสวิต รายได้เฉลี่ยนะคะก็คือคนสวิตเนี่ยรายได้เฉลี่ยรวมกันในครอบครัวส่วนใหญ่ในสวิตสามีภรรยาทำงานด้วยกันก็คือจะไม่เหมือนประเทศอื่นส่วนใหญ่ประเทศอื่นก็แล้วแต่แต่ในสวิตสถิติคือคนที่แต่งงานกันอะ ช่วยกันทำมาหากินส่วนใหญ่ไม่ค่อยคนผู้หญิงไม่ค่อยเลี้ยงลูกอยู่บ้านก็คืออาจจะแบบเลี้ยงแค่ตอนเด็กๆพอลูกเข้าโรงเรียนแล้วก็คือทำงานรายได้สถิติเฉลี่ยของคนสวิตคือ 10,000 เห็นไหมเนี่ยที่เขาเขียนตรงเนี้ย 10,033 ฟรัง รายได้เฉลี่ยต่อครัวเรือนต่อเดือนนะคะก็คืออันแรกเลย 11% คือภาษีค่ะอันแรกนะเพราะคนสวิตส่วนใหญ่ ต้องจ่ายภาษีก่อนค่ะถ้าไม่จ่ายภาษีนี่คือชีวิตยากมากอันที่สองคือ 11.5% นี่คือภาษีนะคะ ถือว่าแพงไหม แพงค่ะ 11% 11.5% ของรายได้แพงกว่าเมืองไทยไหม มากค่ะ <laughs> แล้วก็ทุกคนเสียภาษีหมดนะ คิดเป็นรายได้เป็นชั่วโมง คือคุณทำงานน้อยคุณก็ต้องจ่าย ที่สวิตไม่มีงดเว้นภาษี ถ้าเทียบกับเมืองไทย เมืองไทยถ้าเงินเดือนไม่ถึงเท่าไหร่ ปีละ150,000หรือ200,000ไม่ต้องจ่าย ที่เยอรมันก็คือมีกำหนดว่าถ้าภาษีไม่ถึงไม่ต้องจ่าย แต่สวิต เสียหมดนะ เสียตั้งแต่1ฟรังแรกเลยที่คุณมีรายได้ ไม่มีการงดเว้นภาษีใดๆทั้งสิ้น ถ้าคุณมีรายได้ในประเทศสวิตเซอร์แลนด์คุณต้องจ่าย 11.5% ของรายได้นะคะ และอันที่2ไอตัว AHV IV นี่คือไอตัวประกันเกษียณก็คือเขาเรียกว่าอะไรอะเงินเกษียณ AHV ถ้าภาษาสวิตนะไอตัว 9.7 นี่คือเงินเกษียณก็คือเงินออมที่รัฐบาลบังคับหัก นะคะทำให้คนสวิตเนี่ย ตอนแก่ที่เราเห็นว่าเขารวยเขามีตังค์อ่ะเขาออมจากการถูกหักจากเงินเดือนค่ะไม่มีสวัสดิการรัฐฟรีๆใดๆทั้งสิ้นในเมืองไทยยังมีสวัสดิการรัฐฟรีๆเยอะกว่าอ่ะข้อแล้วต่อมา 6.2% คือ Krankenkasse คืออะไรคือประกันสุขภาพประกันสุขภาพเนี่ย 6.2% นะคะเป็นจากรายได้เลยนะถูกบังคับโดยรัฐบาล ในสวิตคนที่อยู่ในสวิตทุกคนต้องมีประกันรัฐบาลผลักภาระให้คุณจ่ายเองในเมืองไทยไม่มีประกันก็มี30 บาทรักษาทุกโรคถูกปะในเมืองไทยก็สวัสดิการรัฐเยอะกว่านะถ้าเทียบแล้วนี่หักไปอ่ะรวมเนี่ยคุณดูรวมๆนะ3อย่างเนี่ยประกันสุขภาพเงินตอนแก่เงินเกษียณเนี่ยเข้าไปเท่าไหร่ละ30 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วยังไม่ถึงเงินถึงตัวเลยนะจ๊ะยังไม่ได้ใช้เลยนะเงินไปเกินครึ่งแล้วนะ ฉันจะบอกคุณเนี่ยแต่จะบอกคุณเนี่ยว่าอีกจะบอกพวกเธอเลยนะว่าพวกเธอโชคดีมากเลยนะที่พวกเธออยู่ที่เมืองไทยที่ รายได้มันไม่โหดที่ไม่โดนจำกัดการใช้จ่ายแบบนี้พวกเธอโคตรโชคดีเลยนี่ในสวิตนะทุกคนต้อง อันนี้คือเขาทำสถิติมาเฉลี่ยคนสวิตส่วนใหญ่ใช้จ่ายกันแบบนี้ 11% เนี่ยรวมกันเนี่ย2อันเนี่ยก็20กว่าแล้วรวมค่าประกันไปเกือบ30แล้วใช่ป่ะอ่ะค่าที่อยู่อาศัยเหมือนที่เตบอกครั้งที่แล้วว่าคนสวิตใช้อันที่4เนี่ย สีแดงเนี่ย ก็คือค่าใช้จ่ายที่ลดหลั่งลงมาคือค่าใช้จ่ายจำเป็นอันแรกเลยภาษีเงินตอนแก่เงินเกษียณอันที่3คือประกันสุขภาพทุกคนถูกบังคับได้ทำถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็อันที่4สีแดง 14.7% คือค่าที่อยู่อาศัยและค่าพลังงานเพราะว่าบ้านในสวิตต้องมีค่าก็เหมือนเราอยู่อะค่าน้ำค่าไฟถูกไหมที่เมืองไทยก็มีค่าน้ำค่าไฟที่สวิตเนี่ยรวมกัน ประมาณ 14.7% น้อยไหมน้อยคนไทยมีน้อยนะที่ใช้เงินกับค่าใช้จ่ายในบ้าน อันนี้คือรวมค่าน้ำค่าไฟรวมค่าเช่าวงเช่าบ้านอะไรอย่างนี้เลยนะเพราะคนสวิตส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยซื้อบ้านกันเขาเช่าบ้านอยู่โดยเขาใช้เงินประมาณ 14.7% เนี่ยคุณดูเลยค่าใช้จ่ายของเขาแบบเนี้ยเขาถึงรวยไงคนไทยส่วนใหญ่เอาเงินไปทุ่มที่บ้านค่ะ เหมือนที่แต่เล่าไปครั้งที่แล้วเขาผ่อนบ้านกันเท่าไหร่ 30% 50% บางคน 80% อย่างเงี้ยคุณจะมีเงินเก็บได้ไงอ่ะไม่ได้ยังไงคุณก็ไม่มีอ่ะเนี่ยค่าใช้จ่ายทั้งหมดเนี่ย อันเนี้ยรวมกันเนี่ยเกือบ 50% แล้วนะอ่ะแล้วอีก 7.7% เนี่ยค่ารถและค่าน้ำมัน ถ้าบางคนที่ไม่มีรถยนต์ก็ใช้รถไฟ ก็คือเฉลี่ยไปเลย 7.7% ของรายได้นะคะ แล้วอันต่อมา 6.3% คืออะไร ค่าอาหารค่ะ ต่ำไหมล่ะ ต่ำนะ แล้วก็คนสวิสส่วนใหญ่ก็เฉลี่ยก็คือไปเที่ยวไปพักโรงแรม คือกิจกรรมของคนสวิสเนี่ย ต่อให้เขาเป็นคนที่ออมเงิน มีการวางแผนเรื่องการเงิน แต่เรื่องที่ขาดไม่ได้คือ ไปร้านอาหารไปเที่ยวต่างประเทศ ไปพักโรงแรม คือเป็นประสบการณ์ เป็นความรู้สึกที่คุณจำเป็นต้องออกไปเรียนรู้ ใช่ป่ะ คุณอยู่แต่บ้านมันก็เป็นไปไม่ได้ที่คุณจะเติบโตและเข้าใจเรื่องต่างๆ เพราะฉะนั้นก็ต้องมีเนี่ย ค่า ไปเที่ยว ร้านอาหารโรงแรม ตีไว้ของรายได้ 5.8% ถึงแม้ว่าเขาจะประหยัดแต่ค่าใช้จ่ายทุกอย่างครบนะ แต่มีการวางแผนเป็นระบบ เพราะฉะนั้นคุณใช้วิธีการแบบนี้ได้เลย เตก็ใช้วิธีนี้ตลอดนะ เตไม่ได้ประหยัดจนแบบตัดค่าใช้จ่ายบางอย่างจนทำให้เราเครียด ถ้าเป็นอย่างนั้นเราเก็บเงินได้ไม่นาน แล้วค่าต่อไป 5.4% นี่คือความบันเทิงก็อาจจะ อะไรดีอะไปเที่ยวกับเพื่อนไปเที่ยวกับเพื่อน หรือไปทำกิจกรรมอะไรแบบแปลกๆใหม่ๆ เหมือนที่จะบอกคนสวิสถ้าอายุ 18 เงี้ยนั่ง private jet เช่าลิมูซีน หรือแบบไปเที่ยวที่หรูๆอะไรเงี้ย อันนี้คือความบันเทิง ไปเที่ยวกลางคืน ไปต่างประเทศอะไรเงี้ย คือหักไว้เลย 5.8% นะคะ ขอโทษค่ะ โรงแรมร้านอาหาร 5.8% แล้วความบันเทิง 4.5% รวมกันเนี่ยสำหรับกิจกรรมบันเทิงและไปเที่ยวเนี่ยรวมกันเท่าไหร่ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ ถูกไหม เราสามารถใช้ชีวิตปกติ ไม่ได้แบบเขียมจนไม่ทำอะไรเลย ไม่งั้นคุณทำได้ไม่นาน แล้วก็ต่อไปการบริโภคอื่นๆก็อาจจะ เผื่อมีอะไรฉุกเฉิน หรือเผื่อแบบมีความจำเป็นนะ เผื่อมีลูกน้อยแบบต้องซื้อของเล่นหรืออะไรแบบนี้ก็กันไว้บริโภคอื่นๆที่เป็นค่าใช้จ่ายที่คาดไม่ถึง หรือเป็นค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยที่คุณสามารถใช้ได้ ในเงินที่คุณมี 13% เห็นปะมันอยู่ที่คุณวางแผนไง ถึงแม้ว่าคุณจะออมเงิน คุณก็ไม่ต้องกังวล แล้วสุดท้าย เห็นไหมสุดท้าย ไอ้ตัวสุดท้ายเนี่ย ประกันข้างบนเนี่ย รัฐบาลบังคับให้หักตามรายได้ก็คือ 9.7% แล้วนะ ถ้าเป็นคนประเทศอื่นอาจจะลันลาว่า อุ๊ย ฉันมีประกันเกษียณจาก มีเกษียณแล้วจากที่รัฐบาลบังคับให้ทำ ก็อาจจะไม่ต้องเก็บเงินเพิ่ม แต่ไม่นะสำหรับคนสวิส ค่าใช้จ่ายข้างล่าง 12.3% นี่คือเงินออมค่ะ เงินออม แล้วคุณลองไปบวกดูอะ เงินออม 12.3% บวกกับของที่รัฐบาลบังคับเป็นเท่าไหร่ 20% ของรายได้นะ อันนี้ยังไม่รวมค่าใช้จ่ายอื่นๆที่มันอาจจะเหลือเก็บเนี่ยเห็นไหม เขาเก็บเงิน อันนี้คือเบเบพื้นๆนะ คนสวิสส่วนใหญ่เก็บเงินแบบนี้เลย อย่างน้อยนะ เป็นอย่างต่ำเลย 20% 20% คือเก็บส่วนตัวที่เตบอกไปเมื่อกี้นะ โดยที่รัฐบาลไม่ได้บังคับเนี่ย 12.3% เฉลี่ยนะ อันนี้ไม่ใช่ทุกคนนะ ที่บ้านเตเก็บมากกว่านี้นะ แล้วคนที่เตรู้จักเก็บเยอะกว่านี้ อันนี้คือขั้นต่ำของคนสวิสทั่วๆไป ที่คุณเห็นเขารวยเพราะอะไร เขาเก็บเงินไง เขาแบ่งเงินไง เขาออมเงินไง มันไม่มีใคร มันไม่มีพระเจ้าคนไหนมาโปรยเงินให้คุณฟรีๆ มันไม่มีรัฐบาลไหนมายื่นเงินให้คุณโดยที่คุณไม่ต้องเก็บเงินน่ะ ไม่มีทางค่ะ ไม่มีทาง อันนี้บอกเลย เนี่ยค่าใช้จ่าย 100% ของคนสวิสคือแบบนี้ที่เตบอกไปทั้งหมด 100% คราวนี้คุณเห็นหรือยัง คุณสามารถเอาไปใช้เป็นสัดส่วนแบ่งเงินของคุณเองได้เลย ถ้าคุณทำแบบนี้นะ ถ้าใครอายุยังไม่เยอะทำตั้งแต่เด็กๆเหมือนเตอย่างเงี้ย รับรองคุณอายุเริ่ม30อายุเริ่ม25คุณเริ่มมีเวลแล้ว คุณเริ่มสะดวกสบายเหมือนที่เตเป็นแล้ว เพราะเตก็วางแผนการเงินแบบนี้ตลอดเลย แต่เตเก็บเยอะกว่านี้นะบอกก่อน เตเก็บเกิน 50% ของรายได้ ใช่ อันนี้คือพื้นฐานของคนสวิสที่ทำไมประเทศเขาถึงร่ำรวยถามคุณก่อนว่า คุณวางแผนการเงินละเอียดแบบนี้ไหม มีใครทำบ้าง มีใครทำแบบนี้บ้าง หรือมีใครที่วางแผนการเงิน ที่เป็นขั้นเป็นตอนเป็นรายละเอียดแบบนี้บ้างช่วยเขียนหน่อยว่าวางแผนไหม ถ้าทำเขียนหน่อยว่าทำอยากรู้ว่าคนที่ติดตามแฟนเพจนี้ วางแผนเรื่องการเงิน แบบนี้หรือเปล่า แต่ถ้าไม่ทำไม่เป็นไรนะคะ ไม่ทำคุณก็สามารถเอาไอเดียแบบนี้ไปเริ่มต้นได้เลย ต่อให้คุณมี เหมือนที่เตบอกคุณไงว่า รายได้จะเยอะจะน้อยจะมากจะน้อยไม่เกี่ยวหรอก มันเกี่ยวกับการที่คุณวางแผนจัดการเงินของคุณที่คุณได้มาอย่างไร คุณมีการเอาเงินไปใช้ในส่วนที่เป็นประโยชน์หรือไม่ หรือคุณเอาเงิน ไปใช้แบบ ของต้องมีหามาแล้วก็ใช้ไปหมด ถ้าเป็นแบบนี้คุณก็ไม่ต้องคิดหรอกว่าคุณจะรวยหรือว่าจะมีความมั่งคั่งในวัยเกษียณได้ เพราะว่าหาเท่าไหร่ใช้เท่านั้นมันจะเหลือได้ไงถูกปะ
I've been thinking about the good times. I've been